สวรรค์ที่แปรผันกลายเป็นกับดัก ชายชรานับพัน ที่เคยเชื่อว่าประเทศไทยคือดินแดนแห่งรอยยิ้ม วันนี้กลับกลายเป็นเหยื่อ ไร้บ้าน ไร้เงิน ไร้ศักดิ์ศรี เรื่องจริงนี้ไม่ใช่เพียงคดีหลอกลวง แต่มันคือความพังทลายของชีวิต และการทรยศที่ซ่อนอยู่หลังแสงไฟของสวรรค์ จอห์น มอริสัน ชายชาวอังกฤษวัย หกสิบแปด ปี เขาเติบโตในครอบครัวชนชั้นแรงงาน เด็กชายผู้ขยันและเงียบขรึม เชื่อมั่นในคุณค่าของการทำงานหนัก และการซื่อสัตย์ต่อคำพูด วัยเด็กของเขาเต็มไปด้วยความหนาวเย็นของเมืองท่า กลิ่นน้ำมันเครื่อง เสียงเรือสินค้า และเสียงหัวเราะของเพื่อนบ้านที่เรียกชื่อเขาอย่างอบอุ่น จอห์นเป็นคนที่ไม่เคยทำร้ายใคร เขาคือชายที่ช่วยผลักรถให้คนแปลกหน้าตอนรถติดฝน เขาคือเพื่อนที่นั่งฟังเรื่องราวชีวิตของคนอื่นโดยไม่ตัดสิน เขาคือคนที่เชื่อว่า โลกใบนี้ยังมีความดีเหลืออยู่ หลังจากทำงานโรงงานเหล็กกว่า สี่สิบ ปี หลังจากเห็นเพื่อนร่วมงานเสียชีวิตด้วยโรคที่เกิดจากฝุ่น หลังจากภรรยาเสียไปด้วยโรคมะเร็ง เขาเหลือเพียงเงินบำนาญเล็กน้อย และหัวใจที่อยากหาที่สงบ หาที่เรียกได้ว่าบ้านหลังสุดท้าย แล้วเขาก็มองมาที่ประเทศไทย ชายหาดขาว น้ำทะเลสีฟ้า เสียงหัวเราะของเด็กๆ และผู้หญิงที่ยิ้มหวานให้เขาราวกับรู้จักกันมานาน สำหรับจอห์น มันคือปาฏิหาริย์ เขาขายบ้านเล็กๆในอังกฤษ ถอนเงินออมทั้งหมด แล้วบินสู่กรุงเทพ ด้วยความหวังว่าที่นี่จะเป็นที่ที่เขาหลบหนีความเหงาได้ ปีแรก ชีวิตเต็มไปด้วยความสุข เช้าเขาจะเดินตลาดสด พูดคุยกับแม่ค้าแม้ภาษาไทยยังติดขัด กลางวันเขาจะนั่งจิบกาแฟที่ร้านเล็กๆริมทะเล ตอนเย็นเขาจะเล่นดนตรีกับเด็กๆที่โรงเรียนในหมู่บ้าน เสียงกีตาร์ของเขาทำให้เด็กเหล่านั้นหัวเราะและร้องเพลงตาม ชาวบ้านเริ่มเรียกเขาว่าลุงจอน เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน กลายเป็นภาพที่ใครเห็นก็อบอุ่นใจ แต่ในเงามืด ใครบางคนกำลังเฝ้าจับตามอง ชายคนนั้นไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา ไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่คนที่ยิ้มให้ด้วยความจริงใจ เขาคือนักล่า ชายหนุ่มไทยในวัยสามสิบ แต่งกายเรียบหรู พูดภาษาอังกฤษได้คล่อง รู้จักทุกมุมของเมืองท่องเที่ยว เขาเดินเข้ามาหาจอห์นด้วยคำพูดที่เต็มไปด้วยความหวังดี คุณไม่ควรเก็บเงินไว้ในธนาคารอังกฤษนะครับ ดอกเบี้ยต่ำมาก ผมมีเพื่อนที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในพัทยาบ้านพักสวยราคาดีปลอดภัย คุณอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกลองคิดดูสิ ถ้ามีบ้านมีครอบครัวคุณจะไม่เหงาอีกต่อไป จอห์นมองตาเขา เห็นความจริงใจ หรือคิดว่าใช่ รอยยิ้ม การพูดอย่างสุภาพ การปรากฏตัวในทุกช่วงเวลาที่จอห์นต้องการความช่วยเหลือ เขาไม่รู้เลยว่า ทุกท่าทางถูกออกแบบมา ทุกคำพูดคือกับดัก ทุกความใกล้ชิดคือการผูกเชือกที่กำลังรัดเขาแน่นขึ้นเรื่อยๆ คืนหนึ่ง ที่บาร์เล็กๆริมถนน ไฟนีออนสาดแสงสีแดง เสียงดนตรีดังเบาๆ แก้วเบียร์ถูกยกขึ้นชนกัน ชายหนุ่มคนนั้นมองจอน แล้วพูดประโยคที่เปลี่ยนทุกอย่าง ลุง ผมอยากให้ลุงเจอความสุขจริงๆ มือของเขาแตะบ่าจอนเบาๆ สายตาอบอุ่น แต่ข้างใน ซ่อนมีดที่กำลังจะกรีดทุกอย่างที่จอนสร้างมา ในห้องพักที่มีกลิ่นน้ำหอมราคาถูก ไฟสีส้มจากโคมเล็กๆ กระเป๋าเงินของจอนถูกเปิด เอกสารการโอนเงิน เริ่มถูกจัดเตรียมโดยไม่รู้ตัว เสียงพัดลมหมุนช้าๆ เหมือนเวลาที่กำลังนับถอยหลัง จอห์นไม่เคยคิดเลยว่า สิ่งที่เขาเรียกว่าบ้านหลังสุดท้ายกำลังจะถูกทำลายด้วยน้ำมือของใครบางคน ที่เขาเพิ่งเรียกว่าเพื่อนใหม่ เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสี ถนนเต็มไปด้วยแสงสะท้อนของน้ำ จอห์นยืนอยู่หน้าต่าง มองออกไป หัวใจเขายังเชื่อว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันใหม่ที่ดีกว่า แต่ในเงามืด โทรศัพท์ของชายคนนั้นกำลังส่องแสง ข้อความแจ้งเตือนปรากฏขึ้น เหยื่อรายใหม่พร้อมแล้ว ความฝันกำลังถูกกลืนหายทีละน้อย แต่เหยื่อยังคงเชื่อว่านี่คือทางรอด เอกสารการลงทุนกองโตถูกส่งถึงมือจอน ตัวเลขที่พิมพ์ไว้อย่างเป็นระเบียบ ตรายางบริษัทปลอมที่ดูเหมือนจริง เซ็นชื่อของใครบางคนที่เขาไม่รู้จัก ชายหนุ่มคนนั้น พูดด้วยเสียงนุ่มนวล แต่แฝงแรงกดดันที่มองไม่เห็น บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านของลุงจริงๆ แค่รออีกไม่กี่เดือนทุกอย่างจะเสร็จ ในหัวใจของจอนความเหงายังคงกัดกิน แต่คำพูดเหล่านี้เหมือนแสงไฟที่ทำให้เขาเลือกเชื่อ เขาเซ็นเอกสาร ยื่นเงินก้อนใหม่ ส่งให้กับมือที่ยื่นมาพร้อมรอยยิ้ม ห้องพักของเขาเต็มไปด้วยกระดาษกองสูง โบรชัวร์สีสวยแสดงภาพบ้านหรูริมทะเล สระว่ายน้ำ สวนเขียวขจี ห้องนอนที่เปิดหน้าต่างรับลมอุ่นจากอ่าวไทย ทุกภาพคือภาพที่เขาฝันไว้หลังจากภรรยาตาย ภาพที่เขาคิดว่าจะเป็นที่พักผ่อนในวัยชรา แต่แท้จริง มันคือภาพที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อหลอก คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก ฟ้าแลบส่องผ่านผ้าม่านเก่าๆ จอนนั่งคนเดียว เสียงหยดน้ำตกลงในถัง แสงไฟสีส้มสลัวส่องใบหน้าที่เริ่มเต็มไปด้วยรอยกังวล เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดหมายเลขของชายหนุ่ม รอสายยาวนาน ไม่มีใครรับ เช้าวันถัดมา เขาเดินไปที่ไซต์งาน ที่ควรจะเป็นบ้านใหม่ เสียงจักจั่นดังระงม ลมพัดเศษถุงพลาสติกปลิวไปตามพื้น เหล็กเส้นวางกองอยู่โดยไม่มีใครทำงาน บ้านที่ควรเสร็จ กลับมีเพียงโครงปูนแห้งแตก ดวงตาของจอนเต็มไปด้วยความสับสน เขาหันไปถามคนงาน แต่ไม่มีใครตอบ บางคนทำเพียงส่ายหน้า บางคนเดินเลี่ยง บางคนหัวเราะเบาๆราวกับรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น วันต่อมา ชายหนุ่มกลับมาหาเขาอีกครั้ง คราวนี้แต่งกายเรียบร้อยกว่าเดิม สูทสีเข้ม รองเท้าหนังสะอาด กลิ่นน้ำหอมแรงจนชวนเวียนหัว เขานั่งลงตรงข้าม ยิ้มอย่างมั่นใจ ไม่ต้องห่วงทุกอย่างยังดำเนินต่อไป แต่เราต้องใช้เงินอีกเล็กน้อยเพื่อเร่งงาน หัวใจจอนเต้นแรง เขารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่ในเวลาเดียวกัน เขากลัวที่จะยอมรับว่าตัวเองกำลังถูกหลอก ผม ผมเหลือเงินไม่มากแล้ว เสียงของเขาสั่น เหมือนเด็กที่สารภาพความผิดกับครู ชายหนุ่มยื่นมือแตะไหล่ สายตาอบอุ่น แต่แฝงคำสั่ง ลงทุนอีกครั้งเถอะครับลุงไม่เสียใจแน่ คืนถัดมา จอห์นเดินไปตามถนนที่เต็มไปด้วยแสงนีออน เสียงหัวเราะของนักท่องเที่ยวดังแข่งกับเสียงเพลง แต่เขาเดินช้า สายตาว่างเปล่า เหมือนคนที่หลงทางในเมืองที่ไม่ใช่ของตัวเอง เขาหยุดหน้าตู้ เอ ที เอ็ม กดบัตร ใส่รหัส ยอดเงินคงเหลือปรากฏขึ้น ตัวเลขลดลงเกือบหมด มือของเขาสั่น เหงื่อซึมเต็มฝ่ามือ เขาถอนเงินก้อนสุดท้าย ใส่ซองกระดาษ แล้วเดินฝ่าสายฝนกลับไปที่บาร์ มอบมันให้กับชายหนุ่ม รอยยิ้มที่ได้รับกลับมา คือรอยยิ้มที่เขาจะไม่มีวันลืม รอยยิ้มที่แหลมคมเหมือนมีด ที่กรีดหัวใจเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว หลายสัปดาห์ผ่านไป ไซต์งานยังคงว่างเปล่า ไม่มีคนงาน ไม่มีเสียงเครื่องจักร มีเพียงลมพัดเศษกระดาษปลิวไปมา จอห์นเริ่มถามชาวบ้าน ถามตำรวจท้องที่ แต่ทุกคนตอบเหมือนกัน เราไม่รู้เรื่อง เราช่วยไม่ได้ ในสำนักงานเล็กๆที่มีกลิ่นอับ เจ้าหน้าที่นั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์โดยไม่เงยหน้า เอกสารร้องเรียนถูกวางกองทับกันจนสูง พัดลมเก่าๆหมุนช้า เสียงดังเอียดทุกครั้งที่หมุน จอห์นพูดซ้ำไปมา ผมถูกโกง บ้านผมไม่มีแล้ว เงินผมหมดแล้ว แต่ไม่มีใครตอบ เขาเดินออกมา ท้องฟ้าเมืองไทยยังสดใส ผู้คนยังยิ้มให้ แต่ในสายตาของเขา ทุกอย่างหม่นลง คืนหนึ่ง เขากลับถึงห้องพัก พบซองจดหมายวางไว้ใต้ประตู เขาเปิดมัน ข้างในเป็นกระดาษแผ่นเล็ก มีเพียงประโยคเดียว อย่าไปถามใครอีกถ้าอยากมีชีวิตอยู่ มือของเขาสั่นจนแทบถือกระดาษไม่ไหว เหงื่อไหลเต็มขมับ สายตาวิ่งไปที่หน้าต่าง ราวกับมีใครบางคนกำลังเฝ้ามอง เสียงรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหน้าห้อง เสียงท่อดังสนั่น หัวใจเขากระตุก ในความมืด เงาร่างหนึ่งยืนอยู่ใต้เสาไฟ มองขึ้นมาที่หน้าต่างของเขา นิ่ง เงียบ และไม่กระพริบตา จอห์นรีบปิดม่าน หายใจถี่ มือกุมอกแน่น บนโต๊ะ เอกสารการลงทุนยังวางอยู่ ข้างๆคือรูปถ่ายภรรยา ภาพใบหน้าที่เขาเคยสัญญากับตัวเองว่า จะไม่ทำให้เสียใจ น้ำตาเริ่มไหล ตกลงบนกระดาษปลอม ละลายหมึกที่บอกว่าสัญญา แต่ในความเป็นจริง ไม่มีสัญญาใดอยู่เลย และเสียงเคาะประตูดังขึ้น ช้า แต่ชัด ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เขาหันขวับ หัวใจเต้นแรง เสียงฝนข้างนอกดังราวกับกำลังกลบเสียงบางอย่าง แต่ประตูยังสั่นไหว กรุงเทพในยามเช้า แสงแดดลอดผ่านม่านเก่า ฝุ่นลอยระยิบเหมือนเถ้าถ่าน จอห์นตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ดวงตาบวมแดง โต๊ะข้างเตียงเต็มไปด้วยจดหมายขู่ ข้อความสั้นๆที่ถูกพิมพ์ด้วยเครื่องจักร หยุดก่อนที่มันจะสาย เขาหยิบจดหมายขึ้นมา มือสั่นจนกระดาษแทบขาด เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นพอดี เบอร์ที่ไม่ปรากฏชื่อ เสียงปลายสายพูดเพียงประโยคเดียว เธอควรจะกลับประเทศไป จากนั้นสัญญาณก็ตัดขาด ความเงียบปกคลุมทั่วห้อง เขาพยายามออกไปที่ตลาดเช้า ผู้คนเดินซื้อของ เสียงหัวเราะดังรอบด้าน แต่สำหรับเขา ทุกเสียงเหมือนกรีดแทง ทุกสายตามีบางอย่างซ่อนเร้น ชายคนหนึ่งยกกล้องขึ้นถ่าย แฟลชวาบเข้าตา เมื่อเขาหันไปมอง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น จอห์นเริ่มเก็บข้อมูล เขาซื้อหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ข่าวเล็กๆในหน้าสาม ชาวต่างชาติร้องเรียนถูกโกงบ้านจัดสรร เขาพับกระดาษแรง เหงื่อผุดเต็มขมับ หัวใจเต้นแรงเกินจะควบคุม เขารู้แล้ว นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาของเขาคนเดียว ในร้านกาแฟเงียบสงบ เขานั่งเขียนบันทึก ลายมือสั่นเทา ทุกตัวอักษรเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ประตูร้านเปิด เสียงกระดิ่งดัง ชายในชุดสูทเข้ามา นั่งลงโต๊ะตรงข้าม สายตาคมกริบจ้องตรงมา จอห์นหยุดหายใจ เขารีบปิดสมุดเก็บใส่กระเป๋า ลุกหนีออกไป ฝนตกหนักบนถนน หยดน้ำเย็นเฉียบไหลผ่านเสื้อผ้า เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อน เขาเห็นเงาหนึ่งกางร่มสีดำ เดินตามหลัง ทุกย่างก้าวใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขาหันกลับอย่างรวดเร็ว ถนนว่างเปล่า เพียงเสียงฝนที่กลบทุกอย่าง ในห้องพัก เขากางเอกสารออกบนพื้น วงกลมสีแดงล้อมชื่อหลายบริษัท เส้นเชื่อมโยงเต็มหน้ากระดาษ ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เขากำลังใกล้ความจริง แต่เสียงเคาะประตูดังขึ้น ช้าหนักก้องไปทั่วห้อง เงาดำเคลื่อนไหวหลังบานไม้ เขาค่อยๆยื่นมือไปจับลูกบิด เสียงหัวใจดังราวกับกลองศึก เหงื่อไหลเข้าตา โลกทั้งใบหยุดนิ่งตรงวินาทีที่เขาเปิดออก บานประตูเปิดออก ทางเดินว่างเปล่า เพียงหลอดไฟนีออนกระพริบ เสียงฮัมต่ำก้องในอากาศ จอนยืนนิ่ง มือยังคงกำลูกบิดแน่น เหงื่อหยดลงกับพื้น ร่างกายสั่นเหมือนคนเป็นไข้ เขาค่อยๆปิดประตู เสียงดังกึก ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ความกลัวไม่เคยหายไป คืนนั้น เขาเปิดสมุดบันทึกอีกครั้ง วงกลมสีแดงขยายเต็มแผนที่ เส้นโยงไปยังชื่อคนไทยชื่อหนึ่ง สุริยะ นักธุรกิจท้องถิ่น เจ้าของหลายบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ชื่อที่ไม่มีใครอยากเอ่ยออกมาเสียงดัง จอห์นเลื่อนดูไฟล์ในคอมพิวเตอร์ ภาพถ่ายหรูหรา งานเลี้ยงริมสระว่ายน้ำ สุริยะยิ้มกว้าง โอบเอวหญิงสาวคราวลูก ข้างๆเขา มีเจ้าหน้าที่รัฐและนายตำรวจชั้นสูง ทุกคนยกแก้วชนกัน รอยยิ้มเต็มไปด้วยอำนาจ จอห์นรู้ทันที นี่คือการเชื่อมโยงที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่แค่บริษัทโกงบ้าน แต่คือขบวนการ ที่มีทั้งคนมีตำแหน่งและอิทธิพลคุ้มกัน เสียงรถจอดข้างนอกห้องพัก ไฟหน้าส่องลอดเข้ามาในม่าน เขารีบดับไฟทั้งห้อง หัวใจเต้นแรง เขาแอบชะโงกดูจากช่องหน้าต่าง รถเก๋งสีดำ สัญลักษณ์บริษัทเดียวกันบนกระจก ชายสองคนในชุดดำลงจากรถ ยืนคุยกันเบาๆ หนึ่งในนั้นหยิบกล้องขึ้นถ่ายตึก อีกคนยกโทรศัพท์ขึ้นหู เสียงหัวเราะสั้นๆ ก่อนพวกเขาจะขับออกไป คืนกลายเป็นฝันร้าย เขาหลับตาแต่ไม่สามารถพักผ่อนได้ ภาพใบหน้าภรรยาปรากฏในความคิด เสียงเธอพูด กลับบ้านเถอะจอนมันไม่คุ้ม เขาสะดุ้งตื่นกลางดึก เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ต่อเนื่องและหนักกว่าเดิม เขาย่องไปหยิบสมุดบันทึก เก็บลงกระเป๋า พร้อมแฟลชไดรฟ์เล็กๆ ที่มีหลักฐานทั้งหมด เสียงเคาะหยุด ความเงียบอีกครั้ง เขารู้ว่าพวกนั้นกำลังยืนอยู่ รอให้เขาทำผิดพลาด เช้าวันถัดมา เขาเดินออกจากห้องพัก ใบหน้าคล้ำโทรมเหนื่อยอ่อน แต่ในดวงตายังมีไฟ เขาแฝงตัวในคาเฟ่เล็กๆ ส่งข้อความเข้ากลุ่มออนไลน์ของผู้เสียหาย ฉันมีหลักฐาน แต่ไม่มีใครตอบกลับ เพียงเครื่องหมายอ่านแล้ว ความเงียบอึดอัด เหมือนทุกคนถูกบังคับให้ปิดปาก ขณะเขานั่งรอ เงาสะท้อนในกระจกบานใหญ่ เผยให้เห็นชายชุดสูทคนเดิมจากร้านกาแฟ ยืนอยู่ข้างหลัง ไม่ขยับ เพียงจ้องมอง ดวงตาของจอห์นแข็งค้าง มือสั่นบนแก้วกาแฟ เสียงช้อนกระทบแก้ว ดังชัดเหมือนระฆัง เขากลืนน้ำลายยากเย็น รู้ทันทีว่าเขาไม่ได้เผชิญเรื่องนี้คนเดียวอีกต่อไป เขาได้ถูกจับตามองตลอดเวลา เสียงฝนตกนอกหน้าต่าง บรรยากาศอึมครึม ภาพจอห์นค่อยๆลุกขึ้น เดินออกจากคาเฟ่ กล้องซูมช้า ใบหน้าของชายชุดสูท ยิ้มจางๆ สายตาเย็นชา เหมือนประกาศว่า เกมเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น โสตประสาทของทุกคนที่ฟังเรื่องนี้ จะสัมผัสได้ถึงน้ำหนักของความจริง ที่ไม่ได้ปรากฏบนหน้าหนังสือพิมพ์ และไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในรายงานการท่องเที่ยว ค่ำคืนที่เงียบสงัด ไฟนีออนตามซอยเล็กๆกระพริบติดดับ เหมือนแสงที่กำลังหายใจเฮือกสุดท้าย ชายชราผู้เคยเป็นทหารผ่านศึกจากอังกฤษ นั่งอยู่ในห้องพักแคบๆบนถนนสุขุมวิท เหงื่อชุ่มไหลลงมาตามขมับ แม้เครื่องปรับอากาศจะทำงานสุดแรง เขามองไปที่โต๊ะไม้เก่า กองเอกสารวางซ้อนกันสูง หนังสือสัญญา ใบมอบอำนาจ สำเนาทะเบียนบ้านที่เขาไม่เข้าใจภาษา ทุกอย่างคือพันธนาการที่ค่อยๆรัดคอ ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อน ชายคนนี้เคยยิ้มกว้าง เขาเคยบอกเพื่อนๆในบ้านเกิดว่า เมืองไทยคือสวรรค์ของผู้เกษียณ เขาเชื่อว่าที่นี่ เขาจะใช้ชีวิตบั้นปลายด้วยความสงบ มีเพื่อนบ้านใจดี มีเสียงคลื่นกระทบฝั่งแทนเสียงนาฬิกาโรงงาน แต่ความจริงกลับแตกสลาย ผู้หญิงคนหนึ่งก้าวเข้ามาในชีวิตเขา เธอสวมรอยเป็นคนรัก คอยหุงหาอาหารให้ เรียกเขาว่าพ่อด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน ทุกการสัมผัส ทุกรอยยิ้ม ค่อยๆกลายเป็นเครื่องมือ ที่จะเปิดประตูทรัพย์สินของเขา เธอไม่ได้ทำงานคนเดียว เบื้องหลังเธอมีชายอีกคนยืนอยู่ในเงามืด ชายที่ชาวบ้านเรียกว่าผู้จัดการ เขาคือคนเชื่อมโยงทั้งหมดเข้าหากัน ใบหน้าของเขาเรียบเฉย ไม่มีร่องรอยของความผิด ดวงตาเต็มไปด้วยการคำนวณ เขานั่งเงียบอยู่ในบาร์มืดมืด สังเกตเหยื่อทุกคนที่ย่างกรายเข้ามา ผู้ชายผิวซีดผมหงอก ดื่มเบียร์ราคาถูกด้วยรอยยิ้มเหงาเหงา เขารู้ว่าพวกเขาต้องการอะไร และเขารู้จะทำลายพวกเขาอย่างไร คืนหนึ่ง ชายชราถูกเรียกให้เซ็นเอกสารใหม่ เขาไม่เข้าใจเนื้อหา แต่ผู้หญิงข้างกายกลับกดมือลงบนไหล่เขา เชื่อฉันนะพ่อทุกอย่างเพื่อเรา หัวใจเขาสั่นไหว น้ำตาคลอหน่วย เขาเชื่อว่าความรักนี้แท้จริง ปากกาถูกกดลงไปบนเส้นขีด เสียงกระดาษดังกรอบแกรบ และในวินาทีนั้น ทุกสิ่งที่เขามีหล่นหายไปอย่างไม่มีวันได้คืน แสงไฟในห้องพักสลัวลง กลิ่นบุหรี่ลอยคละคลุ้ง เงาของชายปริศนาสะท้อนบนผนัง เขาก้าวเข้ามาช้าๆ ตอนนี้คุณไม่มีอะไรแล้ว เสียงทุ้มเย็นเยียบดังขึ้น ชายชราหันกลับมา ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด มือสั่นเกินกว่าจะจับอะไรไว้ได้ สิ่งที่เขาเคยคิดว่าเป็นสวรรค์ กลับกลายเป็นกรงขัง และผู้คุมก็คือคนที่เขาไว้วางใจที่สุด เสียงประตูเหล็กดังปัง เหมือนเสียงปิดผนึกชะตาชีวิต เขารู้แล้วว่า กับดักแห่งสวรรค์นี้ เสียงนาฬิกาเดินช้า ทุกวินาทีเหมือนมีน้ำหนัก เหมือนกำลังนับถอยหลังไปสู่ความพินาศ เช้าวันใหม่ในกรุงเทพ แต่ภายในห้องพักแคบๆบนสุขุมวิท ทุกอย่างยังจมอยู่ในความมืด ชายชรานั่งเหม่อ แสงแดดลอดผ่านบานเกลือฝุ่น ตกลงบนรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า ดวงตาเขาแดงก่ำ เต็มไปด้วยความเสียใจที่ไม่อาจพูดออกมาได้ เขาเคยเป็นชายที่ภาคภูมิ เคยยืนบนเส้นชัยสงคราม เคยจับธงชาติด้วยความภักดี แต่วันนี้เขากลายเป็นคนไร้บ้านที่ยังมีที่พัก กลายเป็นคนไร้เงินที่ยังมีสมุดบัญชีว่างเปล่า และกลายเป็นคนไร้ศักดิ์ศรี ที่ต้องเรียกศัตรูว่าครอบครัว ผู้หญิงที่เขาเคยรัก นั่งแต่งหน้าอยู่ตรงมุมห้อง ลิปสติกสีแดงฉาน ปัดแก้มจนดูเหมือนคนแปลกหน้า เธอไม่แม้แต่จะมองเขา เธอกดโทรศัพท์ส่งข้อความเป็นภาษาไทย หัวเราะเบาๆขณะรับสายจากชายอีกคน เสียงเธอแปรเปลี่ยน จากหวานชื่น เป็นเย็นชาและเหี้ยมโหด ชายชราลุกขึ้น เขาพยายามพูด แต่เสียงกลับสั่นเหมือนคนไร้พลัง คุณทำแบบนี้ทำไม ฉันให้ทุกอย่างแล้ว เธอหันมาช้าๆ สายตาคมดุเหมือนมีด ริมฝีปากกระซิบคำตอบที่แทงทะลุหัวใจ ทุกอย่างไม่เคยพอ ค่ำคืนนั้น ชายลึกลับก้าวเข้ามาอีกครั้ง เสื้อเชิ้ตสีขาวรีดเรียบ รองเท้าหนังเงาวับ แต่กลิ่นน้ำหอมกลับปนด้วยกลิ่นควันบุหรี่ เขานั่งลงตรงข้ามชายชรา วางแฟ้มลงบนโต๊ะ เสียงดังหนักแน่นราวกับตัดสินชะตา คุณรู้ตัวหรือไม่ว่าคุณเป็นเพียงหนึ่งในหลายร้อยคน เสียงเขาเรียบเย็น ทุกคนมาเพราะคิดว่านี่คือสวรรค์ แต่สุดท้ายพวกเขาก็กลายเป็นเหยื่อ ชายชรานิ่ง ดวงตากระพริบเร็ว เหมือนคนพยายามหนีแต่หนีไม่พ้น แฟ้มถูกเปิดออก เอกสารหลายชุดคือสัญญาปลอม รายชื่อชาวตะวันตกนับสิบคนเรียงราย พร้อมรูปถ่ายใบหน้าแก่ชราและยิ้มอย่างเชื่อใจ ชายชรามองภาพเหล่านั้น หัวใจบีบรัด เขาไม่ใช่เพียงคนเดียวที่ถูกหลอก เขาเป็นเพียงเศษเล็กในเครือข่ายขนาดใหญ่ คุณจะไม่มีวันกลับบ้าน เสียงเย็นเฉียบแทงลึก และถ้าคุณคิดต่อต้าน คุณจะหายไปเหมือนคนอื่นๆ คำว่าหายไป ดังก้องในหัวเหมือนระฆังในโบสถ์ร้าง ราตรีนั้น ฝนเทกระหน่ำลงบนถนนสุขุมวิท สายฟ้าแลบสว่างวาบ เงาคนสามคนสะท้อนบนผนังกระจก ชายชรานั่งก้มหน้า มือกุมหัวสั่นสะท้าน ในหูเต็มไปด้วยเสียงคำรามของฝน และเสียงหัวเราะเย็นชาของคนที่เขาไว้ใจ บนโต๊ะเอกสารยังคงเปิดค้าง บรรทัดภาษาไทยที่เขาไม่เข้าใจ คือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น คือประโยคจำคุกที่ไม่มีศาลไหนตัดสิน รอยยิ้มผู้หญิงข้างกายเขา ไม่เหลือความอ่อนโยนอีกแล้ว มีเพียงความโหดร้ายของผู้ที่รู้ตัวว่า ได้ปลดเปลื้องหัวใจจากความรักปลอมๆมานาน เธอกับชายลึกลับ สบตากันแวบหนึ่ง แล้วหัวเราะแผ่วเบา ราวกับเสียงนกแร้งบนซากศพ ชายชรากำหมัดแน่น เขารู้แล้วว่า สิ่งที่เขาเรียกว่าสวรรค์กำลังกลายเป็นนรก และเขาคือเชลยที่ไร้ทางหนี เสียงฝนยังคงตกหนัก เหมือนกำลังซักล้างความจริงอันสโมม แต่ยิ่งฝนแรงเท่าไหร่ ความมืดก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น ภาพหยุดค้างอยู่ตรงนั้น ขณะที่ดวงตาเหยื่อเต็มไปด้วยความสั่นไหว และเงาของนักล่าซ้อนทับเข้ามา ในคืนที่กรุงเทพเต็มไปด้วยฝน เงียบ แต่ไม่ใช่ความสงบ เป็นความเงียบที่บีบหัวใจ เสียงนาฬิกาแขวน เดินไปทีละวินาที เหมือนนับถอยหลังชีวิตของพวกเขา ผู้สูงอายุที่เคยยิ้ม ตอนนี้นั่งก้มหน้า มือสั่นจนแทบจับแก้วน้ำไม่อยู่ ในห้องประชุมเล็กๆ ของสถานทูต เต็มไปด้วยเอกสารที่ไม่มีคำตอบ ชายชราอังกฤษคนหนึ่ง พยายามอธิบายเรื่องที่ดินที่หายไป แต่ไม่มีใครสนใจจะฟัง หญิงม่ายชาวเยอรมัน ยื่นรูปถ่ายบ้านที่ถูกยึด เสียงเธอสั่นจนแทบขาดห่วง ไม่มีสื่อไหนกล้ามาลงข่าว ทุกอย่างถูกปิดปาก เหมือนเมืองทั้งเมืองร่วมมือกันปกปิด เบื้องหลัง คือชายคนหนึ่ง ที่ไม่เคยเปิดเผยหน้าตาที่แท้จริง เขาเดินท่ามกลางฝูงชน แต่งกายธรรมดา ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือคนที่คุมเครือข่าย คนเรียกเขาว่าเสี่ยใหญ่ คำสั้นๆแต่เต็มไปด้วยอำนาจ อำนาจที่ซื้อได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งชีวิตคน บาริมถนนที่ดูสนุกสนาน แท้จริงคือห้องประชุมใต้ดิน ที่มีเงินสกปรกไหลผ่านทุกคืน ไฟนีออนกระพริบ เงาผู้หญิงฝรั่งที่เมามาย ถูกพาออกไปโดยชายแปลกหน้า ไม่มีใครเห็นอีก ไม่มีใครถามถึงอีก ผู้เกษียณที่เคยเชื่อว่าไทยคือสวรรค์ ตอนนี้ถูกล่ามโซ่ด้วยหนี้ และถูกขู่ว่าจะหายไปถ้าปากพล่อย คืนหนึ่ง เสียงโทรศัพท์ของชายชราฝรั่งเศสคนหนึ่งดังขึ้น สายจากเบอร์ที่เขาไม่รู้จัก เสียงปลายสายเย็นชา อย่าคิดฟ้องร้อง ไม่อย่างนั้นคุณจะไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีก เขาทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก ภาพภรรยาที่เสียไปในโรงพยาบาลท้องถิ่น กลับมาในหัว เขาจำได้ว่าแพทย์บอกว่า ไม่มีเงินไม่มีทางรักษา เขาเพิ่งเข้าใจว่า นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ มันคือการบีบคั้น เพื่อให้เขายอมปล่อยทรัพย์สินทั้งหมด ท้องฟ้ายามค่ำเต็มไปด้วยหมอกควันและไฟจากป้ายโฆษณา แต่ใจของคนเหล่านี้ มืดกว่านั้น ชายชราคนหนึ่ง เดินไปตามตรอกเปลี่ยว เขารู้สึกว่ามีเงาตามหลังมา ก้าวช้าๆแต่มั่นคง ใกล้ขึ้นทุกวินาที เขาหันกลับไป แสงไฟจากหลอดเดียวส่องให้เห็น ชายร่างสูงสวมหมวกแก๊ป ยิ้มเล็กๆที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เสียงรองเท้าขูดกับพื้นซีเมนต์ดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับเป็นเสียงประโยคสุดท้ายในชีวิต ภาพหยุดอยู่ตรงนั้น เสียงหัวใจยังเต้นรัว เหมือนทั้งโลกกลั้นหายใจ เพื่อรอว่าใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไป ไฟในเมืองยังคงสว่าง เสียงดนตรีจากบาร์ยังไม่หยุด แต่ในเงามืดของตรอกแคบๆ มีเสียงที่ไม่มีใครอยากได้ยิน เสียงร้องของผู้สูงวัย ที่ครั้งหนึ่งเคยเชื่อว่าที่นี่คือสวรรค์ ชีวิตที่ทำงานหนักมาทั้งชีวิต เก็บเงินเพื่อฝันถึงบั้นปลายที่สงบสุข กลับถูกย่ำยี่โดยระบบที่ไร้ความเมตตา เรือนร่างที่อ่อนแรง หัวใจที่บอบช้ำ และดวงตาที่ถามหาความยุติธรรม แต่ไม่มีใครตอบกลับ ใครคือคนผิด คือชายผู้ใช้เครือข่ายอำนาจ หรือคือเมืองทั้งเมืองที่เลือกจะเงียบ เอกสารยังคงหาย เงินยังคงไหลออก ผู้คนยังคงถูกล่อลวงเข้าสู่วังวนเดิม บางคนหนีรอดกลับบ้านเกิด พร้อมกับบาดแผลที่ไม่เคยหาย บางคนไม่เคยได้กลับ เหลือเพียงชื่อบนหินเย็นๆ ในสุสานต่างแดน นี่ไม่ใช่เรื่องของคนไม่กี่คน แต่มันคือบาดแผลของสังคม ที่เต็มไปด้วยการปกปิด และการเพิกเฉย เพราะสวรรค์ที่ถูกขาย แท้จริงแล้วอาจเป็นกับดัก ที่ออกแบบมาเพื่อตักตวงจากความฝันของใครหลายพันชีวิต และทุกครั้งที่นักท่องเที่ยวเครื่องลงจอด ทุกครั้งที่รอยยิ้มต้อนรับถูกยกขึ้น ก็เหมือนเสียงกระซิบในความมืด Paradise is waiting แต่ไม่มีใครบอกว่าสวรรค์นี้ มีทางออกหรือไม่